คือตอนแรกผมจะบ่นอยู่ไงคือแบบ ตอนแรกคอยผมคอยแบบ Yunara ใน universe มันออกมาในเรื่องแบบโอ้ถ้าออกมาเรารีบทำเลยแต่พอออกปุ๊บตีนไก่หน้าผากแล้วกูต้องเรียบเรียงในเรื่องไงวะ
ถ้าในมองมุมมองในวรรณกรรมนิดหน่อยก็คือของ Yunara เป็นตัวละครที่เล่าได้แปลกใหม่ดี เพราะเป็นตัวละครที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเนี้ยเก่าแก่และถูกลืมเลือนไปจริงๆแล้ว เพราะไม่ได้เล่าผ่านตัวของนางเองหรือคนที่จดบันทึกแบบเนี่ย Yunara มีชีวิตอยู่เป็นอย่างนี้เป็นมายังไงแบบชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นแค่บันทึกส่วนหนึ่งที่เคยถูกเขียนเอาไว้อะ
อืม ถ้าเกิดคนแบบไม่ได้ตาม lore เลยก็งงเลยไอ้ Master พีนัน Master ไอไอออนเออร์นาคืออะไรวะ
ไอ
อะไรเงี้ย
ไอออนเออร์น่าบีบีนายไอสาม master สองคนนั่นอีก
เออ เดอะแฟน เดี๋ยวดาคินเลือด อะไรวะ อะไรเลือดดาคินอะไรโอ้เต็มไปหมดเออ
แล้วค่ดาคินเลือดอ่าที่มันบอกว่าจะไอ master เนี่ยเห็นเลือดปุ๊บก็เลยรีบเช็ดแล้วก็มีตัวอะไรมีศัตรูร้ายกาจตามมา
เออ ใช่ วาร์ปมา เออ
วับมาอีกอันนึงก็คือ The Fan Darkin Fan ซึ่งเนี่ยมันหยอดมาเยอะแต่ตัวตัวนางเองดันไม่มี
อืม
personality อะไรเลย
อืม
ไม่ไม่มี depth ในเรื่องของตัวเองเลยไม่มีการเจาะลึกตัวนางว่านางเป็นใครนิสัยยังไงกันแน่ยกเว้นเป็นคนที่ยีกินโคยีกินโคยุคใหม่